เดี๋ยว จะเดินหนีพี่ทำไมอ่ะ โยครับ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
หึงพี่เหรอ หรืองอนพี่ ไหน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 ขอดูหน้าคนงอนชัดๆหน่อยดิ เวลางอนก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย โทรไปทำไมไม่รับตัดสายทำไม
อ๋อโทรศัพท์พี่อยู่กับพิงค์อ่ะ
แล้วทำไมอยู่กับพี่พิงค์อ่ะ
ติวหนังสืออยู่อ่ะ
โอเคงั้นโยไม่กวนละ
เดี๋ยวดิ คนก็อยู่ตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวพี่ขอพาโยไปแนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนนะ ทุกคนครับ นี่ครับน้องโย แฟนผมเอง
เรื่องอะไรเนี่ย
คนนี้ครับ จริงจังที่สุดแล้ว คบกันมานานเท่าไหร่แล้วไม่รู้เพราะว่าไม่ได้นับครับ เพราะว่าถ้านับก็กลัวจะไม่สิ้นสุด
โหย
ทุกคนครับทุกคนครับ ดูดิแฟนผมเขินน่ารักไหมครับ
แล้ว แฟนผมหล่อไหมครับ
คู่เราเหมาะสมที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
อะไร
ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
เงียบก่อนนะครับ
บีม อยู่เถอะ กูว่ามึงเมาแล้วว่ะ
ทำ เร็วดิ กูพร้อมแล้ว
งั้น ทำนะ
เชี่ย กูเจ็บ
บีม
โฟร์
บีม ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอวะ
มึงจะให้กูพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้เว้ยจะด่ากูได้ต่อยหน้ากูได้ มึงอย่างเงี้ยแบบนี้ดิวะ เฮ้ย
ไอ้โฟร์ ไม่เป็นไรเว้ย มึงอย่าคิดมากดิวะ
มึงจะไม่ให้กูคิดมากได้ไงวะ
มึงปล่อยผ่านไปไม่ได้เหรอวะช่างมันเถอะเว้ย
มึงอาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะเว้ย แต่มันเป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายอย่างกูอ่ะต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบอะไร คุณหลวงคุณจะรับผิดชอบอะไร
ตั้งแต่วันนี้ โฟร์จะจีบฟิล์ม
โหยคุณหญิงร้ายทำหน้านั่นนั่นนั่น
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
ทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ร้อนหงุดหงิดไป
โอ้ หงุดหงิดอีกแล้วหงุดหงิดจนแก้มบุ๋มหมดแล้วเนี่ย
นี่มันลักยิ้มกูพูดดิใหญ่ลักยิ้มยักไหล่
อ้าว ใหญ่ รัก ยิ้มรักไก่ใหญ่ เอ้ยช่างมันเถอะพี่ ผมเนี่ยนะจะมาบอกพี่ว่า ผมอ่ะ กำลังจะ มีอนาคตที่ดีกับพี่แล้ว
อนาคต เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนปะ
ใกล้ตัวเหรอ แน่นะ งั้น พี่ฟังผมเถอะ นะ
พูดอะไรของมึงเนี่ย
นะ
แต่ว่า
แต่อะไรอ่ะจะปฏิเสธผมอีกแล้วเหรอ
กูไม่ได้อ่อนหวานเหมือนไอโยนะเว้ย แล้วก็ไม่ได้อ่อนหวานเหมือนใครแถวนี้ด้วย
ผมก็ ไม่ได้ชอบคนแถวนี้เนี่ยแล้วก็ ไม่ได้ชอบโยมด้วย ผมอ่ะ ชอบพี่
กูก็คือกูนะ ไม่อ่อนหวานพูดจาผงผางหัวร้อนขี้โวยวาย
ก็รู้อยู่แล้วนี่ ไม่งั้นจะ จีบทำไม
รับได้เหรอ
รับได้ ผมอ่ะรับพี่ได้แต่ผมอ่ะเป็นลุกนะ
โอ้ย คนละรับ กูหมายถึงมึงจะรับนิสัยกูได้จริงๆเหรอ
รับได้ครับ
ทุกเรื่องเลยปะ
ทุกเรื่อง
ทำไมเสียงสูงล่ะ
งั้นก็
โอเคเลย
ติดตามในซีซั่น2นะครับ